ถ้าเป็นคุณแม่จะเลือกข้อไหนคำถามข้อนี้นะคะถามว่าสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจเริ่มรักษามีบุตรยากคืออะไร 1. อายุที่มากขึ้น 2. คำแนะนำจากแพทย์หรือคนรู้จัก 3. ความต้องการที่จะมีลูกอย่างแท้จริง 4. ปล่อยธรรมชาติมานานพอแล้ว อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจจะเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ แล้วก็เข้าสู่การรับการรักษาภาวะมีบุตรยาก อายุมากขึ้น มันก็ทำให้มีลูกยากขึ้น มันก็เลยต้องเข้าสู่ทางการแพทย์คำแนะนำจากคนรู้จักยังไม่มีลูกใช่ไหมเธอต้องไปหาหมอได้แล้วนะ ไปทำเด็กหลอดแก้วดูสิหรือไปตรวจนี่แหละ แล้วแพทย์แนะนำเราเลยว่าคุณดูถ้าจะท้องธรรมชาติยากนะ อาจจะต้องทำเด็กหลอดแก้ว ก็เลยทำให้เราตัดสินใจหรือเปล่า 3. ความต้องการที่จะมีลูกอย่างแท้จริง อันนี้ก็ใช่นะ คือครูก็มองว่าบางคนอายุมากจริง แต่เขายังชิวอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากมีลูกอ่ะพอมันไม่มีความรู้สึกอยาก มันจะไม่มีความพยายามจะอะไรเลย คือหนึ่งไม่พยายามไปตรวจ ไม่พยายามไปพบแพทย์ ไม่พยายามจะพูดคุยเรื่องนี้ <laughs> เพราะว่าอยากจะทำงานอยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่ไงคะเขาก็ไม่ได้หมายเรื่องอายุหรือไม่ได้ทราบความสำคัญว่าอายุส่งผลต่อการมีบุตรยากด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการจะมีลูกขึ้นมา สมมุติว่าอะตอนนี้ฉันมีทุกอย่างแล้วฉันมีบ้านมีหน้าที่การงานมั่นคงอ่ะ43 และอยากมีลูกอย่างแท้จริงและสิ่งที่ฉันไม่มีอย่างเดียวคือมีลูกพอทีนี้แหละพออยากจะมีลูกอย่างแท้จริง เพิ่งจะมาคุยกับแพทย์ เพิ่งจะมาคุยกับคนรู้จักแล้วมาตรวจปรากฏไข่เหลือฟองเดียวแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำแล้วภาวะรังไข่เสื่อมแล้วคราวนี้ก็มีไม่ได้แล้วพอมีไม่ได้แต่ว่าถามว่าจะมีไหมมีจ้ะมีใบเดียวก็จะเอาจ้ะ43 ก็จะเอาจ้ะก็จะกระตุ้นอยู่นั่นแหละเพราะเป็นความต้องการที่มาจากข้างในของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นความต้องการที่แบบสังคมกดดันครอบครัวกดดันอะไรนะ ข้อที่ 4 ปล่อยตามธรรมชาติมานานพอสมควรแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่จะเลือกได้ แสดงว่าคนที่ปล่อยธรรมชาติมานานพอสมควรแล้วคือคนที่ตั้งใจจะมีลูกเขาเลยปล่อยไงแต่มันอาจจะปล่อยแบบธรรมชาติธรรมชาติอะหมายถึงว่าไม่ได้นับวันไข่ตกไม่อะไรคือคำว่าปล่อยธรรมชาติในที่นี้คือไม่ได้กินยาคุม ไม่ได้คุมกำเนิดจะมาเมื่อไหร่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นแบบเนี้ย5 ปี 6 ปี บางคน 10 ปีมีนะคะ ในเพจครูก้อยอะปล่อยธรรมชาติมา 10 ปี ไม่ท้องแต่งงานตั้งแต่อายุ 28 เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ภูเก็ตที่เคยสัมภาษณ์รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ สุดท้ายจะมาทำเด็กหลอดแก้ว คุณแม่บำรุงตามคัมภีร์ครูก้อยปีหนึ่งแล้วก็นัดจะมาทำเด็กหลอดแก้วที่กรุงเทพปรากฏว่าวันที่นัดคุณหมอมาคุณพ่อพาคุณแม่ไปกินข้าวที่สยามพารากอนคุณแม่ลุกไม่ขึ้น เวียนหัวหน้ามืด คุณพ่อจับตรวจฉี่ปรากฏท้องธรรมชาติก็ไม่ต้องไปหาหมอกับภูเก็ตเลยจ้าปล่อยธรรมชาติมาเป็น 10 ปี แต่เขาปล่อยแบบไหนล่ะเขาปล่อยแบบชิวๆครูก้อยก็เลยบอกว่าการปล่อยแบบชิวๆมันก็คือความต้องการที่จะมีลูกอ่ะมันไม่แท้จริงอ่ะเหมือนกับว่าถ้ามาก็ดีถ้าไม่มาเดี๋ยวฉันก็ทำงานก่อนนะมันยังไม่ใช่แรงผลักดันอย่างแท้จริงอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์อ่ะ ครูก้อยว่าคือข้อ 3 คือความต้องการที่จะมีลูกอย่างแท้จริง อันนี้มันจะพาสทุกอย่างเลยนะ อายุที่มากขึ้นก็ไม่สนแล้ว เพราะถ้าต้องการอายุ 43 ฉันก็จะเอา แล้วก็ปล่อยธรรมชาติฉันก็ไม่รอแล้ว ฉันก็ไม่สนแล้วจ้ะเธอ ถ้าฉันต้องการที่จะมีลูกอย่างแท้จริง ฉันก็จะไปปรึกษาแพทย์ ฉันก็จะตรวจทุกอย่างเธอ ฉันจะคุยกับคนที่มีลูกยาก ฉันจะเข้าไปศึกษาเพจครูก้อย ฉันก็จะบำรุงตามครูก้อยทุกประการจ้ะ เพราะมันมาจากแรงผลักดันภายใน สรุปครูก้อยเลือกข้อ 3 เพราะครูก้อยเชื่อว่าแรงผลักดันภายในใจของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และแม่ๆนะคะ เลือกข้อไหนลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาดูค่ะ